วันละคำอยากให้จดจำสานต่อวัฒนธรรม ถ้าแกไม่จำแล้วที่ให้ใครจำ ถ้าแกไม่ทำแล้วใครที่ทำ เว้ย ไอ้วาย
อะไรนะ
โล่งใจก็
สวัสดีครับผมไอวิสุทธ์ไอเฟสขามสเกแสงครับ วันนี้พี่น้องเองครับ
นี่พอคนขามสแกแสงมาแล้วอยากจะให้พูดถึงเรื่องขามสแกแสงจักหน่อยวะ
สวัสดีพี่น้องคนขามสเกแสงสวัสดีพี่น้องคนโคราชนะครับผมอยากจะฝากงานที่มีของดีมากมายที่พี่ติ๊กเขียนก็คืองานพลิกโลกขามสแกแสงบ้านเองนี่ไปเที่ยวกันพี่น้องเองเด้อนะครับ
ความจริงแล้วขามสแกแสงเนี่ยมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งคือต้นมะขามพอตอนคืนมันจะเปล่งแสงได้มันก็เลยเป็นต้นขามสแกแสง
เป็นต้นสแกแสง ต้นมะขามนะครับแล้วก็มีต้นสแกนี่หลาย
โอ้นึกว่าต้นตะแก ขายว่าต้นตะแกพร้อม
ต้นสแกแสงนะครับ
เออ ครับ
ในต้นสแกแสงนี่มันจะมีแมงเขาเรียกแมงอะไรพี่
แมงตะแก
แมงสแกเนาะพี่น้อง มันจะออกแสงแวบแวบแวบเนาะ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าคะนี่
เอาเรื่องจริงเลยครับ
ชนะ